มีอยู่จริง หรือเปล่า มีให้เจอ บ้างไหม คนที่รักและคอยห่วงพร้อมจะเข้าใจมาเติมเต็มให้ฉัน มีอยู่จริง หรือเปล่า คนที่อยู่ ในฝัน
คุณนาย
ดอกโศกยังไม่ตอบคำถามเลยนะ ตกลงจะหนีคุณนายพ้นเหรอ
พ้นค่ะ
เชื่อว่าพ้นถ้าอยากหนี แต่ไม่พ้นเพราะไม่อยากหนี อ่ะตอบคำถามมาสิ อยากหนีหรือเปล่า ไม่อยาก ก็ตอบมาสิ ไม่อยากนะใส่หัวนะ <laughs> ดูสิ นี่ อายไปแต่เขาด้วยเหรอ ห้ามขยับนะ คุณนายจะวาดรูปดอกโศก และนี่ก็เป็นรูปแรกนะที่ดอกโศกมานั่งเป็นแบบให้คุณนายวาด
ก็ไม่เคยขอนี่คะ
เคย
ไม่เคยค่ะ
ก็นี่ไง กำลังขออยู่ ฮัลโหลปองเหรอ อยู่ไหนแล้วอ่ะ อยู่บ้าน เดี๋ยวคุณนายจะเอาดอกโศกไปส่งสัก3 ทุ่มนะ ใช่ใช่3 ทุ่ม ดอกโศก ทำหน้าเหมือนเมื่อกี้อีกทีได้ไหม
แบบไหนคะ
ในรถอะ แบบคนที่กำลังรัก คิดถึงคุณนายนะ คิดถึงคุณนาย ที่ทำหน้าแบบเมื่อกี้ อ้าวดอกโศกหยุดเดินทำไมล่ะ
คุณนายมองดอกโศก ดอกโศกเดินไม่ถูกค่ะ
<laughs> ขอโทษทีขอโทษทีโอเคคุณนายไม่มองแล้วเดินเลยครับ ไป <laughs> ต้องเขินด้วย ปอง
น้าปองมาคอยหนูเหรอจ๊ะ นี่ยังไม่3 ทุ่มเลยนี่จ๊ะ
เปล่าก็ ออกมาเดินเล่นน่ะ อ้าว จ้องอะไร ไปไหนกันมาเนี่ย
ไปบ้านคุณนายจ้ะ
ฮะ ไปทำไมดึกดื่นป่านนี้ไปทำอะไรกัน
ปอง
อะไร
ปอง ก็ถามอย่างนี้จะตอบยังไงล่ะ
ก็จะตอบไงอ่ะก็แล้วแต่ไงไม่ตอบก็ได้
ฉันก็พาดอกโศกไปทานข้าวแล้วก็นั่งวาดรูปดอกโศกก็แค่นั้น
อ๋อ คุณนายฮะนี่วาดรูปผมก็ได้ฮะวาดไหม
นี่อยากเป็นมากเหรอไอ้ทอมเนี่ยฮะอยากมากเหรอเห็นพยายามจริง
ก็ทำท่าเป็นไงถึงได้รอด ถ้าไม่ทำท่าว่าเป็นมีหวังคงโดนฆ่าข่มขืนไปแล้ว
น้าปองพูดเล่นแบบนี้อีกแล้วหนูไม่ชอบ
พูดเรื่องจริงไอ้โศกอย่าไร้เดียงสาให้มันมากนะเราอ่ะเดี๋ยวนี้คนมันยิ่งกว่าสัตว์ซะอีก เวลาที่มันหน้ามืดขึ้นมา
น้าปอง
เคยเห็นหมามันข่มขืนหมาไหม ไปยายคอย
ดอกโศก นี่
คะ
เดินกลับดีๆนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อน คุณนายว่าคืนนี้ คุณนายคงคิดถึงดอกโศกทั้งคืนนะ
ค่ะ
แล้วดอกโศกล่ะ ฮะ
ยังไม่ทราบค่ะ
ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะของงี้ มันต้องรู้สิ
ก็ ยังไม่เช้านี่คะ
<laughs> จริง อย่างนี้สินะ ดอกโศกตัวจริง ไปเดี๋ยวคุณนายเดินไปส่งนะ
ไม่ต้องค่ะ ดอกโศกเดินไปเองได้ค่ะ
งั้นพรุ่งนี้หลังจากขายขนมเสร็จ คุณนายไปรับนะ
พรุ่งนี้ดอกโศกทำงานที่บ้านคุณนายค่ะ
คุณนายก็ไปรับแล้วกันนะ
ค่ะ
ดอกโศกเดี๋ยวก่อน เดินดีๆนะ ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวคุณนายจะยืนส่งอยู่ตรงนี้แหละ
ค่ะ ป้อม ป้อม
เฮ้ยป้อมหยุดหยุดด้วยป้อม
ป้อม ป้อม
ดอกโศก
เฮ้ย
ตีมันทำไมป้อม ป้อมป้อม
หลีกนะดอกโศก
นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ
ไอ้ป้อมมันหยามฉันมาก
หยามเรื่องอะไร
แกไม่ต้องรู้หรอก
บอกฉันมาเถอะฉันช่วยป้อมได้
ดอกโศก
คุณนาย
ไปเว้ยเฮ้ยไปเฮ้ยไปเร็วเร็ว
ไอ้บ้าป้อมอย่าตาม
ป้อม ป้อม
ป้อม ไปหาหมอนะ คุณนายช่วยป้อมด้วยนะคะ ช่วยป้อมด้วย
ป้อม ไปหาหมอ